ได้เวลาขี่โพนี่ นี่พวกนายเล่นเกมอะไรแปลกๆอยู่เหรอ แล้วต้องเดินยังไงถึงจะชนะ ฉันชอบตัวเดินพวกนี้ แล้วก็เบี้ย แล้ว ก็โพนี่ <laughs> ถึงเวลาขี่โพนี่ตัวน้อย พี่กับกับพี่กับกับ <laughs> ฮะคั่วไปเลยโพนี่ตัวน้อยพี่กับกับพี่กับกับ คั่วไปเลยโพนี่ตัวน้อยพี่กับกับพี่กับกับ ฉันเล่นกับนายไม่ได้ สัตว์พวกนี้ไม่ให้ฉันไป ทั่วไปเลยโพนี่ตัวน้อย ทั่วไปเลยโทนี่ตัวน้อย บางทีเราทุกคน ควรเข้านอนนะ อะไร อีกตาเหรอ พี่กับกับพี่กับกับ ใช่ พวกนายไม่ควรเล่นเกมนี้ หมี อุ๊ปส์ ดังเปรี้ยงเดียว โอ้ไม่นะ เขาเศร้าอีกแล้ว จริงด้วยเขาเศร้าอยู่ ไม่ต้องสงสัยเลย เป็นแบบนี้ตลอดนั่นแหละ ใช่ มันไม่ใช่เครื่องดนตรีที่เท่เลย และเขาดู เขาดูไม่ดีเลย ไม่ ที่ทำเขาอยู่จะทำให้เขาไปได้ไม่ไกล แต่มันโอเค เราจะทำให้มันดีขึ้น เอาละ ลงมือเลย โอ้โห ฉันเหมือน พูดไม่ออกเลยอะ หมี นายต้องทำแบบนี้ ตอนนี้ก็รู้แล้วนะว่าต้องทำไง คุณไม่มีวันสอนหมีแก่ได้ แย่จัง